เราก็ไม่ลงมาฉันข้าวอีกเราก็พอพอพอตะวันขึ้นเราก็กลับมามานั่งเงี้ย พอหลับตาลงพอลืมตาขึ้นมันเป็นวันใหม่อีกแล้ว แค่เรานั่งแค่แป๊บเดียวอ่ะมันก็เลยเกิดอัศจรรย์ไง นั่นแหละครั้งแรกที่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงอย่างเงี้ย ทั้งที่เรานั่งไปแบบเกือบยี่สิบชั่วโมงอ่ะ แต่เหมือนนั่งแค่นาทีเดียวอย่างเงี้ยวินาทีเดียวอย่างไรอย่างเงี้ย <coughs> เมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจหรอก นะ นั่นแหละครั้งแรกที่ที่ที่เกิดความอัศจรรย์ของของธรรมะ แล้ววันนั้นเราก็โอ้ยเกิดอิ่มเอมมีในใจมากเลย โดยไม่เคยรู้สึกมาก่อน แล้ววันนั้นเราก็เลยกลางวันเราก็อีกวันหนึ่งไงแล้วเราก็ไม่ลงไปฉันข้าวอีก